สวัสดีครับ กลับมากับคลิปที่ 2 ครับผมของวันนี้พี่ว่างนะ วันนี้พี่ก็ว่างแหละ พี่เพิ่งได้ของมาใหม่ สั่งมาจาก Shopee เอาสั้นๆง่ายๆมันก็คือขาตั้งกล้องที่เป็น ตัวสำหรับตั้งมือถือ นะฮะ แล้วก็มันไม่แพง ซื้อมาอันหนึ่ง195 บาทเองใน Shopee แล้วมันก็ค่อนข้างโอเคนะ มันไม่กองแกงนะ เนี่ยอันนี้ที่เราซื้อมา อันนี้คือประกอบเสร็จแล้ว ฐานเป็นเหล็กนะครับ นี่ดังก้องๆเลย ถ้าเกิดเราเอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะ เนี่ยแม่เหล็กอ่ะ นี่ เห็นไหม ไม่หล่นด้วย อ่ะก็ถือว่าแน่นหนาแข็งแรงใช้ได้กับราคา 195 บาท อันนึงไม่ถึง 200 แล้วไอ้ตรงส่วนเนี้ย ที่มันเป็นเสาตรงขาตัวค้ำเนี่ย คือมันจะมีตัวล็อก คือถ้าเกิดเราคลายล็อกออก นี่มันปรับสูงได้ด้วยนะ ปรับสูงปรับเตี้ย นี่ขึ้นมาได้เยอะเลย แล้วลองล็อกอยู่ เนี่ยฮะ เห็นไหม โอเคเลยนะ อันไม่ถึง 200 ไม่แย่ แล้วก็ไอตัวส่วนของ ตรงด้านล่างเนี่ย ใต้ฐานก็จะมี เนี่ยเอาไว้ปรับหมุนได้ มีจอยอยู่ที่เอาไว้แบบปรับองศาของกล้องอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ติดนิดนึงตรงแค่ที่ว่า มันอาจจะใส่ยากไปนิดนึงตรงที่ง้างมือถือเพียงแต่ว่าเขาบอกไว้ชัดเจนแล้วตอนในร้านค้าที่ขายเขาบอกว่าเหมาะสำหรับมือถือเครื่องที่มันประมาณ 5.5 นิ้วเท่านั้น ฉะนั้นใครเครื่องใหญ่กว่านี้ก็อาจจะใช้งานไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ อีกหน่อยก็เดี๋ยวจะได้รีวิวอะไรกันง่ายขึ้น มันเป็นขาตั้งสำหรับกล้องทำ top view นะ นี่ แล้วมันก็จะถ่ายลงมาอย่างนี้ แต่คืออาจจะติดขากล้องหน่อย แล้วคือตรงฐานเนี่ยลืมบอก นี่ปรับได้ด้วย ปรับมุมอย่างนี้มันจะได้ไม่เกะกะมาก นี่ครับ ขาตั้งกล้องสำหรับทำพวกรีวิวสำหรับใครที่ยังไม่อยากลงทุนอะไรเยอะๆก็เอาง่ายๆเนี่ยเหมือนพี่นั่นแหละ 200 บาท ครั้งเดียวอยู่ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ยังไงคลิปหน้าอาจจะเห็นมือเราสองข้างแล้วก็เห็นขาตั้งกล้องนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวลองใช้งานกันดูซิว่ามันทำอะไรมาแล้วมันใช้งานได้ดีขนาดไหนสำหรับขาตั้งกล้อง topview ตัวละไม่ถึง 200 บาทครับผม วันนี้พี่ว่าง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้ะ